ต้องรอเขาออกมาเองปะ
ใช่ครับเราตัดดูแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราก็จะรอเขาออกมาเองเดี๋ยวพอสักประมาณวันถึง2วันนะครับเขาจะค่อยๆเส้นเลือดจะค่อยๆหายไปแล้วก็ไข่จะค่อยๆยุบลงไปอีกแล้วคือไข่จะค่อยๆแห้งขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะเออออกมาเอง นะครับอ่ะใบต่อไปใครจะเป็นคนที่2ครับ ตัดได้เลยก็ทำเป็นพูดเมื่อกี้เลยถ้าไม่กล้าเดี๋ยวเป็นจับรีดให้ก็ได้แล้วติดหลอดอย่างเดียว ไม่มีใครเลยครับ
ฟองไหนก็ได้เหรอฮะ
ได้เลยครับหยิบได้เลยครับชอบฟองไหนหยิบไม่เป็นไรเลย
จีบเลยเลยครับ
เฉพาะขอบข้างบนเนาะ
ใช่เฉพาะขอบข้างบนครับ เดี๋ยวตัดแค่นี้ก็ได้ครับตัวนี้ เฟนก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ตัวนี้สวยนะเนี่ย
ใช่อ่ะมีพาเซลอ่ะมีพา
คิดว่ามีโกะ เพราะว่าใต้ท้องเห็นใต้ท้องตรงเฟรมดำคิดว่ามีโกะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับตอบยาก
คิดว่ามีโกะคิดว่ามีโกะ
คิดว่าโกใช่เพราะว่าไข่มันเยอะ
เอามาเก็บต่อไว้ที่เดิม
ใช่เอาเก็บไว้ที่เดิม
ระหว่างแล้วยังจะไม่ขึ้นไปขึ้นมา
เดี๋ยวเฟนจะเอาหลอดมาปักครับ ใช่
แนะนำให้เป็นหลอดนะครับบางคนใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวขึ้นรา
มันขึ้นลา
ขึ้นลา
ระวังขึ้นราใช่ครับ
อ๋อ
ใช่บางคนใช้ที่ไอ้ไม้ปันหู
ก็คือใช้เป็นหลอดพลาสติกพวกนี้ดีกว่า
ใช่ครับ อ่ะคนต่อไป
มาคนต่อไปครับลุยครับ ไม่มีใครอยากตัดเลยนะครับ
ผมก่อนเลยผมรอบเลยครับ
ไอ้ทุกคนนิ่งกันหมดเลยนะ มาหมุนมาฝั่งนี้ก็ได้ครับหมุนฝั่ง
ผมขอดูได้ไหม
หรือว่า ได้ครับลองลุ้นเองเลย
ก็คืออันนี้ก็คือเคลียร์ขึ้นอย่างนี้เลยนะพี่
หยิบ ใช่ครับก็แง้มๆดูครับแค่แง้มๆกล้องเห็นไหมครับ
แง้มๆได้เลย
โอเค ครับแต่โกะอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน โอ้ดี เอามาให้คนอื่นตัดมันดีอย่างนี้นี่เองตัดเองไม่เคยได้เลยคาริโกะนะ
คนต่อไปครับคนต่อไป
คนต่อไปครับ
ไม่ค่อยยุบเลย
เลือกเลยครับไปไหนก็ได้ถ้าอยากตัดง่ายเลือกใบยุบๆไปเยอะ
เอาใบที่ผมจับเมื่อกี้มันไม่ค่อยตึงแล้ว
อันนี้คือยุบเยอะหรือยัง
ตัวนี้
เหลืองๆเลยเนาะมันไม่
ไม่มีคาริโกะแน่นอนแหละ คิดว่าเป็นมีไฟเพราะว่ามันค่อนข้างสว่าง อาจจะมี YB เสริมมาด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน
หลักๆน่าจะเป็นไฟล์นะ
น่าจะเป็นไฟเนาะใช่ไหม
น่าจะเป็นไฟล์
NT ก็ไม่มี OD ก็ ไม่น่าใช่ใช่ครับใช่จับเข้าไปด้วยใช่ครับผม นี่ถือก่อนให้ผมดูให้ ผมเคยอย่างเงี้ยแล้วเปิดมาขาวเบลแน่ๆเปล่ามันหงายท้องให้เรา โอ้อันนี้สวยอะไรอ่ะ
บานาน่า
อ๋อไม่ใช่ครับมันคือท้องจริงด้วย
ไหนดูซิไหนดูซิ
ขอโทษครับ
มันคือทอง
งูขาวเปล่า
จะเป็นงูขาวได้ไงวะมันไม่มีนะ
บานาน่าแน่นอนเมื่อกี้เห็น
ไม่รู้อ่ะโกะคิดว่าโกะเหมือนกันแต่ว่าโกะอะไรไม่รู้ทำไม
เหลืองมาเลยทีเดียว
อ่าโกะครับ
มันขาวขนาดนี้
อะไรจะโกะแบบ
คาริโกะ
แต่ไม่รู้มันโกะอะไรทำไมมัน
ยาก
โกะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ขาวจั๊วเลย
ขาวขนาดนี้ แต่ขาวจั๊วเลยก็เลยงงว่ามันจะขาวอะไรขนาดนี้
ขาวเป็นสายไอวอรี่เลยนะ
หรือว่าตัวแม่มี YB วะ
เขาต้องรอดูดเลือดให้มันหมด
อารมณ์ตัวนี้คล้ายๆไฮเวย์
อ๋อแบบว่าเป็นทั้งใบบีทั้งพ่อแม่
รู้สึกเหมือนกัน
อารมณ์ตัวนี้คล้ายๆไฮเวย์เลยนะ
รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกันว่ามันคล้ายๆ
เพราะว่าลายหลังยาวๆแบบนี้
ไม่น่าไง
เดี๋ยวลุ้นครับเดี๋ยวลุ้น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 
เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไม่ลุ้นกัน
เดี๋ยวลุ้นครับเดี๋ยวลุ้นตามลายบีดไม่มี
ตามลาย
โอ้โห
ไม่มี
พี่ตัวนี้
นี่เป็นความสนุก
ตามลายบีดไม่มี
อย่างนี้คือเขาต้องดูดเลือดให้อะไรหมดก่อนเขา
ของ การบิดงู
ใช่ครับ
จะออกมา
ใช่ไหม
อันนี้เส้นเลือดชัดมากเลยก็เดี๋ยวพอสักวันสองวันครับก็จะ
เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลย
ใช่
บีบได้เลยใช่ไหมครับ
บีบได้เลยพี่บีบได้เลย ค่อยๆแบบว่ารีดรีดรีดใช่ นี่ครับ ไม่มั่นใจว่าใช่โกะไหมไม่น่าใช่นะพี่ตุ่นเป็นว่า
มองไม่เห็น
นี่
ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่ตัวนี้ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นพวกพาเซลไฟ หรือเป็น OD หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ลายสวยเหมือนมีความเป็นโอดีแต่เอาไม่ออกส้มมากเดี๋ยวตัวนี้ต้องดูอีกทีครับ
อะไรสวย มีความเป็น แต่ติดพาเซลมาแต่ไม่ส้ม
นี่ไม่ส้มเลยแดงแจ๋
อันนั้นเลือด
อ๋อ
ตัวครับตัวครับ
อ่ะใบสุดท้ายครับ
เดินทางครับ
กลัวนะเนี่ย
ชนนะครับ ผมบิดให้อะไรกัน
โอเค
คาริโกะใช่ป่าวะ มันไม่ได้แล้วมันมีเส้นเลือดแล้วเนี่ยครับให้เห็นแค่นี้แล้วกัน ขาวอะแต่ไม่รู้ขาวโกะหรือว่าขาวอะไรขาวเหมือนกันถ้ามันไม่วันนี้มันมีเส้นเลือดขวางแหละเฟนเลยไม่ตัดเพิ่มจริงๆมันตัดเพิ่มได้แหละถ้ามันไม่ได้มีเส้นเลือดก็ผลประกอบการก็ คร่าวๆก็ตัวเนี้ยคิดว่าเป็นตัวที่เป็นอยากได้ ตัวนี้คิดว่าเป็น OD คาริโกะคิดว่านะครับคิดว่า ตัวนี้ก็เป็นคาริโกะแต่ไม่รู้คาริโกะอะไร นะครับ ตัวนี้ อันนี้เฟรมไม่ชัวร์อันนี้ไม่รู้เลยแล้วกันเพราะว่าไข่มันเยอะมากเลย
คิดว่าอย่างน้อยสามป่ะ
อันนี้เขาผสมกับอะไรบ้างครับ
ตัวนี้เป็นตัวแม่เป็นคาริโกะพาเซลครับตัวพ่อเป็น OD Enchi Fire Parcel YB พ่อเป็น5 อิน ก็เลยตกใจกันที่ใบนี้ว่าทำไมมันออกมาขาวขนาดนี้
ต้องมี YB ทั้งสองตัวแล้วล่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวรอออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับตัวนี้ขาวจั๊วเลยไม่รู้ว่ามันขาว
แล้วทำไมอันนี้พี่เขียน
อ๋อเขียนตัวที่อยากได้ครับ
อ๋อ
<laughs> เขียนหลอกงูเผื่อมันจะเห็นแล้วแบบว่ามันจะเปลี่ยนยีนที่เราต้องการ เหมือนข้อเจได้ข่าวผมเขียนจะได้ข่าวผมก็ได้จะได้ข่าวนะอันนี้ไม่มั่นใจครับว่าได้อะไรแต่ว่าค่อนข้างขาวอยู่เหมือนกันแต่อันนี้เส้นเลือดเยอะอยู่ก็เลยไม่ตัดเพิ่มเนาะ
โอเคหลังจากนี้รออีกประมาณ
2-3 วันจริงๆเฟนคิดว่าพรุ่งนี้มันจะเริ่มลงมาแล้วล่ะ ใบนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นไฟแต่ไม่รู้ไฟอะไรไม่น่าใช่ไฟเดียวๆค่อนข้างสว่างเลย
แล้วจะติดตามยังไงต่อนะ
เรื่องเนี้ยครับ
2-3 วันแล้วก็จะลงให้ดู
ลงครับลงติดตามหน้าเพจเฟรมกันได้ครับ อันนี้เฟรมมองว่าเป็นพวกแบบ OD Pastel อะไรเงี้ยครับ คิดว่านะ เพราะว่าไม่ได้ขาว calico แต่ว่าสีมันออกนวลๆอาจจะเป็นที่ OD กับพาเซลผสมกันก็เป็นไปได้ บ๊ายบายโอเค อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้นะครับของทางร้าน Exotic Square นะครับเต็มหมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากตัดไข่งูนะครับ สามารถจองเข้ามาตัดที่บ้าน He-Ro Reptile ของเราได้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ มีหลายวันให้เลือกเลย แล้วก็มีหลายคัดให้เลือกด้วยนะครับผม